ไม่ได้ดิ ก็จะเตะอัดอยู่แล้ว
แทบเลยนี่เลย จุกแบบพึดขึ้นมาเลยอ่ะ
หน้าขยับไปหน้า อันระวังหลังนะ ทีมขาวอ่ะรูเต็มหมดเลยแต่พี่ใครขายช่องให้ไง
ยิง
โอเค
โอ้ย
วิ่งกันไงสบาย
โอ้ย
4-1 เองขำๆ เฮ้ย โอ้โห